สวัสดีครับ เรียกว่าใกล้จะเข้ามาขายในประเทศไทยทุกทีนะครับสำหรับ huawei Mate ห้าสิบ Series นะครับ ก็จะพามาดูกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีสเปคเป็นอย่างไร มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว huawei Mate ห้าสิบ Pro ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้นี่เข้าไทยอย่างแน่นอน มาพร้อมกับจอขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วเป็นจอ โอ แอล อี ดี แบบขอบโค้งนะครับ ตัวนี้มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีตัวความถี่ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม dimming อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มี touch sampling rate อยู่ที่ สามร้อย เฮิรตซ์ สำหรับกระจกหน้าจอนะครับ ตัวนี้เขาจะมีความพิเศษอยู่ที่รุ่นที่เป็นฝาหลังหนังสีส้มนะครับเขาจะใช้กระจก Kunlun Glass นะครับ ซึ่งเป็นกระจกที่หัวเว่ยพัฒนาขึ้นมาเองจะมีความแข็งแรง สามารถรับแรงกระแทกจากการตกได้ดีกว่ารุ่นปกติถึง สิบ เท่าครับผม และรุ่นนี้ยังกันน้ำอีกด้วยนะครับ อยู่ที่ระดับ ไอ พี หกแปด นะครับ คือสามารถกันน้ำได้ลึก สอง เมตร แต่รุ่นฝาหลังหนังสีส้มมีความพิเศษอีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นฝาหลังหนังสีส้มเนี่ยจะกันน้ำได้ลึกถึง หก เมตรเลยนะครับ มาดูส่วนที่เรียกว่าเป็นชื่อเป็นเสียงของสมาร์ทโฟนจากหัวเว่ยนะครับ ก็คือด้านกล้องนั่นเองนะครับสำหรับกล้องหลังตัวนี้นะครับ มาแบบ setup Triple Camera สาม ตัว กล้องหลักมีความละเอียดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล จุดเด่นของเขาอยู่ที่รูรับแสงของกล้องนะครับ สามารถปรับค่าได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ จนถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ เลยนะครับ การปรับค่าได้เนี่ยครับก็ทำให้สามารถปรับระดับความหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างละเอียดเลยนะ โดยเฉพาะการถ่ายแบบใกล้ๆ close up นะครับ ที่อาจจะไม่อยากให้มีเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอ ตัวนี้สามารถเข้ามาช่วยได้นะครับ และตัวนี้กล้องหลักมี โอ ไอ เอส ด้วยนะครับสำหรับกล้องที่ สอง เป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide นะครับ อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็ตัวกล้องตัวที่ สาม จะเป็นตัว Periscope Zoom สามจุดห้า เท่าความละเอียดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพ macro ได้ด้วย และหัวเว่ยเองยังพัฒนาตัวเทคโนโลยีสำหรับการประมวลผลภาพขึ้นมาเองด้วย ในชื่อว่า XMAGE Engine นะครับ โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับโปรไฟล์สี สาม แบบนะครับ จะมีแบบ Original นะครับ สีดั้งเดิม แล้วก็จะมีแบบ Vivid เน้นสีสดใสและ Bright นะครับ ที่เน้นสว่างสว่าง ซึ่งเจ้าหัวเว่ย Mate ห้าสิบ Pro นี้ก็ผ่านการทดสอบโดย ดี เอ็กซ์ โอ Mark มาแล้วนะครับ กับคะแนนที่เป็นอันดับหนึ่งของสมาร์ทโฟนในปัจจุบันสำหรับกล้องหน้านะครับ เป็นกล้องเจาะรูมาเป็นกล้องคู่เลยนะ กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องอีกตัวจะเป็นกล้อง ทรี ดี Depth Camera เอาไว้ใช้สำหรับสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกเครื่องแบบ สาม มิตินะครับ ซึ่งก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าระบบสแกนใบหน้าแบบทั่วไป รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดอยู่ที่ สี่ เค ครับผม ด้านประสิทธิภาพของรุ่นนี้นะ ก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัว Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะ แต่จะเป็นรุ่น สี่จี นะ เนื่องจากว่า Huawei ก็ยังมีปัญหาเรื่องการทำธุรกิจกับบริษัทสหรัฐ ทำให้ตอนนี้สามารถใช้ได้เฉพาะชิป สี่จี เท่านั้น แรมให้มา แปด กิกะไบต์ ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลมีให้เลือก สอง รุ่น คือรุ่น สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เฉพาะรุ่นสีส้ม และสามารถเพิ่มเติมด้วยเจ้าการ์ด เอ็น เอ็ม Card ของ Huawei ได้ด้วยนะครับผม ระบบปฏิบัติการก็จะเป็นตัว เอ เอ็ม ยู ไอ สิบสาม นะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาความจุ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมการชาร์จแบบมีสายที่ หกสิบหก วัตต์ และชาร์จแบบไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์ ชาร์จผ่านช่อง ยู เอส บี Type C เป็น ยู เอส บี ซี สามจุดหนึ่ง และยังรองรับ DisplayPort ด้วยครับผม รุ่นรองลงมาคือเจ้าตัว huawei Mate 50 นะครับ ตัวนี้คาดว่าจะเข้าไทยเช่นเดียวกัน ตัวนี้หน้าจอจะลดขนาดลงมานิดนึงเหลือ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น โอ แอล อี ดี แบบจอแบนนะครับ ตัว refresh rate จะเหลือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ส่วน พี ดับเบิลยู เอ็ม dimming เท่ากันเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ตัว Touch Sampling Rate ก็เท่ากัน สามร้อย เฮิรตซ์นะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด เช่นเดียวกัน กล้องหลังกล้องหลักเป็นตัวกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ปรับค่ารูรับแสงได้ หนึ่งจุดสี่ ถึง สี่จุดศูนย์ เท่ากันเลย แต่จะไม่มี โอ ไอ เอส มาด้วย กล้อง ultra wide เหมือนกันเป๊ะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ส่วนตัวกล้องซูม periscope ตัวนี้จะปรับไปใช้ความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ซูม ห้า เท่า มี โอ ไอ เอส เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับตัว Engine ประมวลผลภาพตัว XMage Engine เหมือนกัน กล้องหน้าปรับลดเป็นกล้องตัวเดียว สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ครับ ถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด สี่ เค เท่ากันเลย ด้านประสิทธิภาพเรียกว่ามาเหมือนกันเลย Snapdragon แปด Gen หนึ่ง สี่ จี RAM แปด กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูลอยู่ที่ ห้าสองห้าหก กิกะไบต์ แล้วก็เติมด้วย เอ็น เอ็ม card ได้นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการเป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสาม เช่นเดียวกัน เป็นลำโพงสเตอริโอคู่เช่นเดียวกันครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้ปรับลดลงเหลือ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จมีสาย หกสิบหก วัตต์เท่ากัน ไร้สาย ห้าสิบ วัตต์เท่ากัน ยู เอส บี ซี สามจุดหนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็รองรับ DisplayPort เช่นเดียวกันเลยครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับ เรียกเป็นรุ่นท็อปยิ่งกว่าท็อปนะครับ Porsche Design Huawei Mate 50 RS ตัวนี้ต้องลุ้นนิดนึงว่าจะมีมาขายในประเทศไทยไหม แต่โอกาสจะเรียกว่าค่อนข้างน้อยนะครับ สเปคต่างๆเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับตัว Huawei Mate 50 Pro ตัวสีฝาหลังสีส้มนะครับ จุดแตกต่างอย่างแรกก็คืองานดีไซน์นะครับ ที่มีการร่วมมือกับ Porsche Design ในการออกแบบขึ้นมานะครับ ผมมีสไตล์มีความโฉบเฉี่ยวแบบรถสปอร์ตนะครับ ฝาหลังจะเป็นฝาหลังแบบ Cera Bicolor Ceramic ก็คือฝาหลังเซรามิกที่ทำสีแบบสองสีนะครับ กันน้ำ ไอ พี หกแปด เช่นเดียวกันจะเป็นตัวกันน้ำหกเมตรเลยนะครับ สเปคต่างๆเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างตรงที่ แรมตัวนี้จะเป็น สิบสอง กิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูลจะมีสเปคเดียวคือ ห้าสิบสอง กิกะไบต์ครับผม สามารถเพิ่มเติมด้วย เอ็น เอ็ม card ได้นะครับ สำหรับ part กล้องนะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านปรับรูรับแสงได้เหมือนกัน มี โอ ไอ เอส เหมือนกัน กล้องมุมกว้างเหมือนกันเป๊ะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ความแตกต่างอยู่ที่กล้องที่สามนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นกล้องตัว Super Tele Macro ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ สามจุดศูนย์ ทำให้ตัวนี้สามารถถ่ายภาพ macro ได้ทั้งใกล้แล้วก็ซูมมากกว่าตัวรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างชัดเจนเลยทีเดียว สำหรับราคาของ Huawei Mate 50 Series นะครับ ของไทยเนี่ยยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะ ราคายังไม่มา แต่ว่าขอเทียบกับราคาจากฝั่งประเทศมาเลเซียก่อนนะครับ ที่ค่อนข้างจะมีความใกล้เคียงกับของประเทศไทยนะ อันนี้ก็คือแปลงค่าเงินมาเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับรุ่น Mate 50 Pro นะ ถ้าเป็นรุ่นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ย ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ที่จะเป็นรุ่นฝาหลังหนังสีส้มนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ส่วนรุ่น Huawei Mate 50 ธรรมดานะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สำหรับประเทศไทยเนี่ยบอกเลยว่าใกล้แบบใกล้มากๆแล้วนะครับ ปลายเดือนเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะครับ ว่ามาราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ